มีคำถามหนึ่งนะคะ เป็นคำถามยอดฮิตมากเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาไหลว่าเป็นเพราะอะไรและสาเหตุมาจากอะไรวันนี้หมอมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะหมอพรรักษ์จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านต้อหิน หรือเรียกว่าหมอเจนมาจากเจนนิเฟอร์นะคะ สาเหตุของน้ำตาไหลเนี่ยมันจะมีแค่2สาเหตุเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเลยค่ะ สาเหตุที่1คือการที่น้ำตาไหลเนี่ยเกิดจากฟังดีๆนะคะ เกิดจากทางระบายน้ำตาที่มันลงไปในคอเนี่ย มันไม่ดี เกิดจากย้ำนะคะ ทางระบายน้ำตา มันไม่ดี มันไม่ดีก็คือมันจะมีการอุดตัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็แล้วแต่ทำให้น้ำตาเนี่ยที่แทนที่เราเนี่ยจะมีการระบายออกจากตา มันก็ระบายไม่ได้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยสังเกตทางเดินของน้ำตาแบบนี้นะคะ ทางเดินของน้ำตาเนี่ยมันจะมีอยู่ที่บริเวณหัวตา เขาเรียกว่ารูท่อน้ำตา และมันก็จะไปเชื่อมกันนะคะ ที่บริเวณหัวตาตรงนี้ แล้วก็ไหลลงสู่จมูก อันนี้คือทางเดินน้ำตาสุดท้ายไหลเข้าคอ สังเกตดูว่าเวลาที่เราเนี่ยหยอดตาแล้วเรารู้สึกขมคอ อันนั้นแหละแสดงว่ายาที่เราหยอดอ่ะมันไหลเข้าไปสู่รูน้ำตา เข้าไปสู่ท่อน้ำตา แล้วก็ลงคอ อันนั้นคือทางเดินน้ำตา ถ้าสมมติว่าคิดตามนะคะ มีอะไรก็ตามแต่มันไปอุดตันที่บริเวณทางระบายของน้ำตานี้ไม่ว่าจะส่วนใดนะ ตั้งแต่รูเปิดตรงนี้เลย หรือว่าอุดตรงนี้ หรือว่าอุดในจมูก อันเนี้ยก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำตาไหลขึ้นมา ให้สังเกตแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีสาเหตุมาจากการที่น้ำตาเนี่ยมันระบายไม่ได้ ส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะเป็นตลอดเวลาค่ะ บางคนถ้ามีการอุดตันที่บริเวณในโพรงจมูก มันจะมีการอักเสบติดเชื้อบริเวณหัวตาก็มี ไม่ใช่กุ้งยิงนะคะ ตำแหน่งที่ติดเชื้อมันจะเป็นอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือภาวะท่อน้ำตาอุดตัน ซึ่งพบไม่บ่อย การรักษาก็ต้องรักษาที่สาเหตุ ส่วนใหญ่ก็จะลงเอยด้วยการผ่าตัด ต่อมา สาเหตุที่2คืออะไรรู้ไหมคะ การที่มีการอักเสบบริเวณผิวตา ผิวตาก็ได้แก่ กระจกตา เยื่อบุตา และอะไรคะ เปลือกตา ขนตา อันนี้เรียกว่าส่วนประกอบของผิวตาทั้งหมดเลย ถ้าสมมติว่ามีการอักเสบขึ้นมา ร่างกายอะค่ะ มันจะพยายามขับการอักเสบนั้นเป็นกระบวนการของร่างกาย เพื่อที่จะลดทอนความเจ็บปวดของตา อย่างเช่นเวลาเรามีแบบเหมือนมีอะไรเข้าตาอย่างเงี้ย น้ำตามันก็จะพยายามหลั่งออกมา เพื่อที่จะขับสิ่งแปลกปลอมอันนั้นนะ สิ่งแปลกปลอมอันนั้นก็จะหลุดออกไปได้เองบางครั้ง ถ้าติดแน่นก็หลุดไม่ได้ การอักเสบก็เช่นกัน ร่างกายพยายามที่จะเจือจางการอักเสบที่อยู่บริเวณ ในตาบริเวณเปลือกตาผิวตา ถ้าการอักเสบมันเจือจางด้วยน้ำตา การอักเสบเหล่านั้นนะมันก็จะลดลงโดยอัตโนมัติ อันนี้คือสาเหตุที่2 ก็ต้องรักษาตามสาเหตุนะคะ จะสังเกตได้ยังไงว่าเป็น น้ำตาเอ่อจากสาเหตุที่2 อันเนี้ยก็จะต้องแบบมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะ อย่างเช่น ตาแห้ง เคืองตา ตาแดง หรือว่ามีลักษณะไม่สบายตา แล้วก็น้ำตาเนี่ยไม่ได้เอ่อแบบทุกครั้งเอ่อเป็นบางครั้ง อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบลักษณะที่2นะคะ สรุปการที่น้ำตาเอ่อมี2สาเหตุ 1 เกิดจากทางระบายมันอุดตันมันลงไม่ได้ อันเนี้ยก็จะต้องไปแยงท่อน้ำตาดูนะคะ ว่ามีการอุดตันทางไหนไหมลงเอยด้วยการผ่าตัด อันที่2คือผิวตาอักเสบ ไม่ว่าจะเป็นเยื่อบุตากระจกตาหรือว่าเปลือกตา อันเนี้ยก็รักษาตามสาเหตุของการอักเสบนั้นๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับทุกคน และถ้าใครเข้าใจช่วยพิมพ์คอมเมนต์ว่าเข้าใจมาให้หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ